สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ มื้อนี้สิได้มาเว้าเรื่องชาวประมงน้ำจืด นี่คือการเลี้ยงปลานิลในแม่น้ำโขงครับ ปลานิลในแม่น้ำโขงนี่เป็นปลาน้ำไหล แล้วเพิ่นก็พากันเฮ็ดกระสัง เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดครับ ปลาน้ำไหลนี่กินแซ่บเด้อครับเด้อ บ่ผู้ใดต้องการสิเอาไปจำหน่ายก็มาได้ ท่าวัดหลักศิลา
โอ้ นี่ปลาสวยเนาะ พี่ๆ เด้อ ใครสนใจ ติดต่อมาได้
ปลาแซ่บ ปลาแซ่บ
หลักศิลานะคะ สวยด้วยปลา ปลาสวยๆ ค่ะ
สิไปขายตลาดใดเนี่ยพ่อค้า
นาแกแล้วครับ
นาแกไปตามตลาดนัดหรือเข้าตลาดสด
ตามตลาดนัดครับ
ตลาดนัดบ้านใดแถวนั้นนะ
โป่งทมแถว
บ้านสีชมพูเข้าอยู่บ่
บ่ได้เข้าครับ
เข้าไส
แถวหนองบ่อ แถวโพนตูมเลยครับ
โอ้ เข้าโพนตูม
ครับผม
โพนตูมหนองบ่อ ไปเผาขายหรือว่าไปขายสดๆ เลยเนี่ยครับ
ขายสดนี่แหละครับ
ไปขายสด ปลานิลแม่น้ำโขงเด้อครับเด้อ ตลาดพุ้นล่ะครับ โพนตูมนาแกครับ ปลาน้ำโขงนี่เป็นปลาน้ำไหลครับ บ่คือปลาบ่อดินเด้อ ปลาบ่อดินเหม็นสาบดิน ถ้าปลาน้ำโขงนี่มาท่าหลักศิลาเลยครับ ผู้ใดต้องการซื้อปลาไปจำหน่ายให้มาหน้าวัดหลักศิลาและถามหาเลยครับ จุ๊บ นี่ขึ้นปลาตอนเที่ยงครับ ไปถึงตลาดก็พอดีขายครับ ปลายังสดครับบ่ตายครับ
เหลือโลอะ
ขนาดนี้จักตัวโลนี่จักตัวโลนี่ปลากระดอนเมื่อกี้นี่สามตัว
สองตัวครับ
สองตัว นึกว่าสามตัว2 โล
สามตัว2 โลได้อยู่ครับ
ส่งให้แม่ค้าเพิ่นเผาขายในหมู่บ้านอยู่บ่เนี่ย
จะส่งน้ำครับ ให้แม่ค้าน้ำ
แม่ค้าที่อยู่เขตอำเภอนาแก่ครับ บ้านซ่องนาแก่ ดงหลวงก็ขึ้นทรงอยู่บ่
ที่โรงเขามีขาของเขาไป
บ่ มันบ่มีดอกยายพรตัวละโลยากำหนดปลานี่มันสามตัว2 โล เจ้าได้ขีดตัวหนึ่งขีดหนึ่งสองขีดเจ้าก็เอา เอาโลตัวหนึ่งเอาไปหมกไปละซอยซอยหมกคือปลาซิวนี่ปลาซิวมันบ่ได้กินนะ พ่อค้าสิมารับปลาไปขายส่ง ก็มาได้เด้อครับ ถ้าบ้านหลักศิลา ปลาน้ำโขงปลาน้ำโขงเป็นแม่น้ำที่มันไหลครับ ปลามันสิบ่คือปลาบ่อดิน กินแซ่บกว่ากันครับ การเลี้ยงปลานี่ครับ เลี้ยงบ่อดินกับเลี้ยงปลากระสังนี่คือให้อาหาร แบบเม็ด ถ้าเพิ่นเลี้ยงอยู่แถวบางบ่อบางพลีเพิ่นใส่ขี้ไก่สดครับ ขี้ไก่สดสด ลดต้นทุนครับ ถ้านั่นปลาราคาสิถูกกว่าทางหลักศิลาครับปลาแม่น้ำโขง ตัวทางปลาแม่น้ำโขงขาย70 บาท80 บาทจังเสียทางนั้นเพิ่นสิขายอยู่แค่50 บาท เพราะเป็นปลาบ่อดินปลากินขี้ไก่สดครับ ขี้ไก่ไข่ สิได้จับให้เบิ่งนำเนี่ย โอ้ นี่เด้อครับเด้อ ปลาน้ำโขงครับ ปลาน้ำโขงครับ สดๆ เด้อครับ ปลานี่แหล่งที่เลี้ยงก็คือปลาแม่น้ำโขงครับ ขอขอบคุณครับ ผู้ที่ติดตาม สวัสดีครับ